พี่มายพี่มาย Probiotic แต่ละยี่ห้อเหมือนกันไหมคะ
ไม่เหมือนกันค่ะ Probiotic แต่ละยี่ห้อเนี่ยมีจุลินทรีย์ที่แตกต่างกัน ซึ่งจุลินทรีย์แต่ละสายพันธุ์เนี่ยก็จะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันเหมือนกัน เดี๋ยวมายจะยกตัวอย่างจุลินทรีย์แต่ละยี่ห้อให้ฟังนะคะ ยี่ห้อแรกก็คืออย่างเช่น ยี่ห้อ BioGaia ยี่ห้อ BioGaia เนี่ยจะมีจุลินทรีย์ที่ชื่อ Lactobacillus reuteri ซึ่งจุลินทรีย์ตัวนี้จะเป็นตัวที่ช่วยเรื่องระบบย่อยอาหารทางเดินอาหารค่อนข้างจะครอบคลุมเลย ก็คือสามารถใช้ได้ในกรณีที่ท้องผูก ท้องเสีย หรือว่าท้องเสียจากการใช้ยาปฏิชีวนะค่ะ ส่วนยี่ห้อ Bioflor เนี่ยจะใช้จุลินทรีย์ที่ชื่อว่า Saccharomyces boulardii ซึ่งจุลินทรีย์สายพันธุ์นี้ก็จะช่วยในเรื่องท้องเสียค่ะ ใช้ได้ตั้งแต่เด็กถึงผู้ใหญ่เลย และอีกยี่ห้อหนึ่งนะคะก็คือยี่ห้อ Combif AR Combif AR เนี่ยใช้จุลินทรีย์ที่ชื่อว่า Bifidobacterium longum ซึ่งจุลินทรีย์ชนิดนี้จะช่วยในเรื่องของผู้ที่มีอาการลำไส้แปรปรวน แล้วก็คนที่มีระบบย่อยอาหารไม่ดี แล้วก็ช่วยในเรื่องท้องผูกนะคะ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมี Probiotic ยี่ห้ออื่นๆอีกที่มีตัวจุลินทรีย์มากกว่า 1 สายพันธุ์ ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้เนี่ยคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ